ตอนนี้นะอยู่ที่หมู่บ้านมาระบักจ้า มาฟาร์มวัวของ daddy ค่ะ มาหาลุง มาเยี่ยมลุง แล้วก็มาชมฟาร์มวัวด้วยนะคะ ตอนนี้หมู่บ้านมาระบักพี่น้องเบิ้งเบิ้งแล้วค่ะหิมะเต็มเลย มาระบักเนี่ยอยู่คอนโตนอยู่รัฐลูเซิร์นนะคะ แต่หน่อยอยู่รัฐเบิร์นจ้ะ รัฐเบิร์นนี่คือหิมะละลายแล้ว แต่รัฐลูเซิร์นเบิ้งจ้ะ หิมะตกเต็มเลย หนาวเลยพี่น้องบ่ได้เตรียมอหย่างมาเลยบ่คิดว่าหิมะจะตกเยอะขนาดนี้โอ้แสงสวยมาก แสงพระอาทิตย์ยามสี่โมงเย็นพี่น้องค่ะ เบิ่งมุมนี้ค่ะพี่น้องคือสวยมาก เหมือนในนิยายเลยจ้า โอ้นี่หนุ่มๆถึงกันแล้ว